สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องตามใจต่อ แล้ววันนี้เรามีกล่องพัสดุมาจำนวน สาม กล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูกันว่า เราจะได้อะไรบ้าง ผมสั่ง อ่า ผมประมูลพระของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมไปนะครับในกลุ่ม อ่า ผมก็ไม่มั่นใจแล้วว่าผมไปเอาอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะครับ ทั้งสามกล่องเลยนะ เดี๋ยวเริ่มจากกล่องนี้ก่อนนะครับ ปั๊บ อ่ะ วางก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ มา อันนี้เนาะ จากคุณนรินทร์บุญมีนะครับผม อ่า สามารถแอดเฟซเข้าไปได้นะครับ มีชื่อในเฟซเนาะ อ่ะ พับ เปิดมา ปึ๊บ มีหนึ่งองค์ครับผม อ่า หนึ่งองค์ ดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ อันนี้ผมก็ลืมแล้วแหละว่าผมสั่งรุ่นอะไรไปบ้าง เอาถ้าจำไม่ได้เลย เอามีดไม่เข้าเว้ย สายเหนียวจริง ของแท้ของดีมีดต้องฟันไม่เข้านะครับ หยอกหยอกนะ อันนี้น่าจะไม่ได้ลุ้นแล้วแหละ อ่ะ อันนี้เหรียญมีดหมอคู่บารมี มหาบารมีนะ พัดบุญญกโม ก็รายการลุ้นที่ สองจุดสี่หนึ่ง นะครับ เปิดออกมา ปึ๊บ ทาดา ข้างหลัง นะ อันนี้เนื้ออะไรเอ่ย เนื้ออะไรเอ่ย ไม่มั่นใจ ผมไม่มั่นใจนะ โค้ด สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่า นี่ สวยๆเลย อันนี้เป็นหน้ากากทองฝาบาทนะครับ ทองฝาบาททองเหลืองไม่รู้อ่ะ อ่า ผิวลุ้งนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงเหรอ ไม่ใช่เนื้อทอง ทอง ทองฝาบาทหรือเปล่า ดูจากข้างๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นมีดหมอคู่บารมี อ่ะ มีหมอคู่มหาบารมีนะครับ อ่ะ เก็บไป เก็บไปหนึ่ง ปึ๊บ นะ กล่องต่อไปปึ๊บ จาก คุณมาโนดหมูมากนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าชื่อเฟซกับชื่อที่ส่งมาชื่อเดียวกันหรือเปล่า สามารถเข้าไป สอบถามได้นะครับ แต่ละเหรียญ เนาะ ว่าสนใจรุ่นไหนก็ทักเข้าไปหาเลย นะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าดูอยู่ก็ขอน้ำชาสัก สิบยี่สิบบาทก็โอเคนะครับ <laughs> อ่ะ ถัดมา ก่อนที่สองนะครับ มีกระดาษ ข้างหลังด้วย อันนี้กระดาษอะไร แกะออกมา กระดาษอะไร ไม่ได้สนใจพระสนใจกระดาษเอาขาดด้วย อ่ะไม่รู้ ไปไปต่อ อ่า อ่า เนี่ย มา ตัวนี้อะไรเอ่ย ซับ พยัคฆ์ครับผม อ่ะ เห็นแล้ว ของสีฟ้าเหมือนกันนะครับ สองเหรียญนะครับ อ่ะ เนี่ย ซับพยับอ่า กล่องสีน้ำเงินนะครับ มาเปิด เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนเลย ปั๊บ ชาดา รายการ ที่ สามจุด ห้า นะครับ นี่ ลงยาเสือด้วย เจียดโด ดูใกล้ๆ สวยงามนะครับ สวยงามสวยงาม ลงยาเสือนะครับ อ่าแล้วก็จีวร อืมตัวนี้โค้ดที่ อ่าโค้ดยี่สิบสอง อ่าเบอร์ต้นๆนะครับเบอร์ต้นๆ ของ รายการนี้นะครับ อันนี้นี่มัน สามจุดหนึ่งห้า หรือ สามจุดห้า เนี่ย ไม่มั่นใจเด้อ อ่าผู้รู้ก็ ใครที่รู้ก็ช่วยรบกวนคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ปิดไปหนึ่ง แล้วก็อ่าเหรียญที่สอง ปุ๊บ นี่นี่ลงยา เหมือนกันนะครับ ยาเหมือนกันเลย เอ๊แต่สงสัยซีนเดิมหายไปแล้วนะครับเพราะซีนซีนไม่เหมือนกันนะครับ อ่าซีนไม่เหมือนกัน อ่าอันนี้ อ่าเดี๋ยวลุกขึ้นมาก่อนอึ๊บนี่ แกะเลย หกนาทีแล้ว เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ อ่ะ ซับพยัคฆ์นะครับลงยาพื้นน้ำเงินนะครับ ก็จีวร สวยๆนะครับ อันนี้ นัมเบอร์ที่สอง แปดหก นะครับ เหรียญออร่าจับเลยครับวิบวับวิบวับนะครับผม สวยนะครับสวยสวยสวยเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวย อ่า อันนี้ สามจุดสองหก นะครับ รายการ รายการที่ สามจุดสองหก นะ ซับพยัคฆ์นะครับ อ่าผ่านไปแล้วสองรุ่น สองรุ่นสามเหรียญนะครับ ใครสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้เนาะ ราคามิตรภาพนะครับ อ่าอีกกล่องหนึ่งนะครับจากคุณ ผู้ส่งเฉลิมแหวนเพชรนะครับ เฉลิมแหวนเพชรส่งอะไรมาเอ่ย แกะให้ขาด ฟันให้ยับนะครับ อ่ะ อ่า เหมือนกันนะครับพระ มา ซีนอย่างดีกี่องค์เนี่ย องค์เดียว นะ ครับ ไม่มีเปิดรุ่นเลย ชนะมารเก้าเก้านะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูข้างในกัน ปึ๊บ สามสิบเก้า x สามเก้า สอง เค เหรอ อืม อ่ะ ดูกันชัดๆ อืมอืม เนี่ยนะจ๊ะ เลข number เก้าสิบห้านะครับ อ่าโค้ดด้านบนตรงห่วงนะเขียนว่าพัดนะครับ จะเห็นชัดชัดแจ๋วเลย โอ้เหลียวเหรียญนี่คมชัดมากเลยนะครับสวยสวยสวย คณะผู้จัดทำออกมาสวยมากครับ สอง เค นะครับถูกไม่ถูกไม่รู้นะขออภัยด้วยนะครับ ข้างๆเขียนว่าอะไร หลวงพ่อพัดปุญญกาหมู่ ฝั่งนี้เขียนว่าอะไรอ่านไม่ออก อ่ะ วันที่สิบสอง พออะไรวะพศเหรอพศสองห้า สิบสอง อืมอ่านไม่ออก ไม่รู้ หกสี่ หกสี่หกห้าสองห้าหกสี่ นะอืม ตอนนี้ยังหกสามอยู่เลยครับ โอเคสวยงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู มีลงก่อน เดี๋ยวเขาว่าใช้ความรุนแรง นะเดี๋ยว YouTube ไม่ให้ลงคลิปนะจ๊ะ อ่าสี่รุ่นสี่องค์ อ่าสามรุ่นสี่องค์นะจ๊ะ ปั๊บอืม นี่ เตเด เตเด นะครับผม อ่าอันนี้ ชนะมารเก้าเก้า อันนี้ อ่าอะไร ทรัพยักษ์นะครับแล้วก็มีดหมอมหาบารมีคู่อะไรไม่รู้ อ่ามีดหมอคู่เหรออ่า มีดหมอคู่มหาบารมีนะจ๊ะ สามรุ่นสี่องค์นะครับ สำหรับสามกล่องนี้นะครับ อ่าใครสนใจสามารถทักเข้ามาได้นะโอ้โหขายของเร็วจังเลยของเพิ่งมายังไม่ได้กอดให้อุ่นใจเลย นะ สนใจสามารถทักเข้ามาได้นะครับอ่า ชอบตรงไหนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับรบกวนฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับให้ด้วยนะครับเพื่อให้เป็นการ อ่า ขอบคุณนะครับ อ่า เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เนาะ ก็รีวิวแบบบ้านๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ